อ่าทุกท่านครับวันนี้ผมมาในสวนนะครับนะเขาเรียกว่าอ่าสวนมะระนะเขาเรียกสวนมะระของน้าแก่นะบ้านอยู่อ่าบ้านแคนะอ่าบ้าน
ตำบลหนองกระเจ็ด
อ่าตำบลหนองกระเจ็ดนะฮะอ่าอำเภอบ้านลาดจังหวัด
อำเภอบ้านลาด เพชรบุรี
เพชรบุรีนะได้ทดลองนะได้ใช้ แอมโปสิบแปดของเราไปหนึ่งครั้งนะฮะเดี๋ยวจะมาสอบถามท่านว่าแอมโปสิบแปดของของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะไปดูกันเลยครับ นักแกครับใช้ เอ็มโป สิบแปดใช้ตัวไหนบ้างครับ ใช้ทั้งสองตัวหรือว่าตัวเดียวครับ เป็นเพราะว่ามันมีสองตัวเป็นแบบผงกับ ตัวน้ำนักแก่ใช้ทั้งตัวไหนบ้างครับ
อ่า ใช้ใช้ไปทั้งสองตัวเลย
ใช้สองตัวเลยตัว
หยอดหยอดโคนไปหยอดโคนก็ฉีด
อ๋อหยอดโคนกับฉีด
อ่า
อ๋อหยอดโคนเนี่ยนักแก่ใช้หยอดเยอะไหมครับ
ประมาณช้อนไอไอช้อนตักไอติมอ่ะ
อ๋อประมาณหนึ่งช้อนตักไอติมต่อหนึ่ง
ไอช้อน ไอไอช้อนชาก็แล้วกัน
อ่าช้อนชาต่อหนึ่งหนึ่งต้น
หนึ่งต้น
อ๋อ อ๋อโอเคไออย่างเอ็มโปตัวนี้ใช่ไหมครับตัวตัวตัวผงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ผงดำผงสีดำ
อ่าผงสีดำโอเคครับตัวฉีดนักแก่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ฉีดเป็นหนึ่งครั้ง
ฉีดไปหนึ่งครั้งแล้วอ่าเป็นอย่างไรบ้างครับจากการที่สังเกต
อ้าว ก็ยอดก็สวยใบก็สวย
ครับ
ลำต้นก็มองแวดีขึ้น
ครับผมลำต้นก็จะดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่า ดีขึ้น
แล้ว
ยอดก็แข็งแรงวะแข็งแรง
อ๋อยอดฝักแข็งแรงแล้วถ้าเปรียบเทียบกับที่นักแก่ใช้กับตัวนี้เนี่ยความแตกต่างนักแก่เห็นอย่างไรได้บ้างครับ
มันจะ ถือว่าใช้ไปครั้งเดียวเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันไปไม่มากเท่าไหร่ก็นิดหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่ประจำเคยใช้อยู่มันก็ฉีดพวกนู้นอยู่ใช้พวกนู้นอยู่
ครับผม ครับ
อ่า
แต่พอพอเราใช้ตัวนี้เนี่ยความแตกต่างเห็นแต่ว่า ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดมากขึ้นว่างั้นแหละ
ก็เห็นได้ชัดมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง จากจากจากสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อีกสองเปอร์เซ็นต์ไง
อ๋อหมายความว่าคือเอาง่ายๆนะครับนะถ้าวันนี้จากร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
โดยปกติเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นเป็นร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูต้นกันว่าต้น
ใช่ใช่
ที่ฉีดเนี่ยฉีดไว้กี่แถวนะนะแก
สามแถว
อ่าสามแถว
แต่ว่าไอ้สามแถวนี่มันไม่สมบูรณ์นะ
ครับผม
เพราะว่ามันฝนตกกระแทกมั่งแฉะน้ำมั่งฝนมันตกหนัก
อ่าฮะ
ต้นไม่สมบูรณ์เลยฉีดไอ้ที่ต้นไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อยากจะรู้ว่ามันจะไล่ตัวขึ้นมาทันที่สมบูรณ์หรือไม่
แล้วตกลงว่าไล่ทันไหม
มันก็
ไล่ทัน
ตามมาใกล้เคียงแล้ว
อ๋อโอเคครับผม
เออ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ชุดนู้นอ่ะ
อ๋ออันนี้นะฮะเป็น มะระนะครับนะแปลงมะระนะครับนะแปลงมะระที่เราฉีดนะครับนะอ่านักแก่เนี่ยได้ฉีดอ่าตัว แอมโปรสิบแปดนะอย่างน้ำไปนะว่าอ่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรฉีดไปสามแถวอันนี้แถวที่หนึ่งนะเพื่อนๆอ่าพี่ๆลองดูแล้วกันว่าวันนี้นะจากยอดเล็กๆนะวันนั้นที่ผมถ่ายรูปไปทำวิดีโอไว้ครั้งหนึ่งนะฮะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะผมจะได้ถ่ายนักแก่ไปด้วย อ่าจะได้เห็นกันนะนี่อันนี้นะอ่าอันนี้นักแกอ่าหนึ่งแถวสองแถวสามแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า
ทีไปสามแถวนี่แหละ
อ่าฉีดสามแถวนี้
อ่า
ทีนี้นักอ่านักแกฉีดเนี่ยอ่าเป็นอ่าที่ฉีดเนี่ย เอ่อต้นเนี้ยพวกเนี้ยจะอ่อนกว่าทางทางซีกนู้นใช่ไหมครับ
ใช่อ่อนปลา
คือหมายความว่าต้นที่อ่ามันไม่แข็งแรง
ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันมันขันเท่าฝั่งนูนแล้วที่ยังที่ที่มัน
อ๋อ ครับ
ขันแล้วเนี่ย
มันทันแล้วใช่ไหมครับ
ขันแล้วเริ่มขันแล้ว
จากฉีดฉีดไอตัว เอ็ม โปร สิบแปดใช่ไหมครับ
ใช่ตัวที่
อ้าวไม่ได้ถือมาถือมาด้วย
หนึ่งจุดห้าซีซีอ่ะ
ครับผม นี่เห็นไหมฮะอ๋อเพื่อนๆตรงนี้จากต้นเล็กๆนะครับนะอ๋อมันจะไม่โตจากที่เราฉีดไปหนึ่งครั้งนะฮะมันโตจะตามทันแต่ที่อ่าแบบเต็มๆเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อนๆอันนี้นี่ผลผลิตอ่าผลของการฉีด เอ็ม โปร สิบแปดนะอย่างน้ำนะ
แค่อกเลยนะ
จากเดิมเท่าไหร่นะจากจากเดิม
แค่นี้
อ๋อจากเดิมแค่นี้อ่าหยอดอย่างผงไป
อ่าแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันขึ้นมา แค่นี้แล้ว
อ่าอ๋อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
อันนี้เป็นอย่างผงที่เราหยอด
ยังผงสีดำที่ยอดไปหนึ่งช้อนชาไง
อ่าอย่างผงสีดำที่เราหยอดไปครับผมอ่าเป็นเอ็มโปร
หนึ่งช้อนกาแฟอ่ะ
สิบแปดอย่างผงนะครับเป็นอ่าสารอาหารสับฟลาโวนอยด์นะฮะ
แล้วมาดูต้นนี้
ครับผมจากขึ้นมาแค่นี้
อ่าจะแค่นี้
ครับ
และตอนนี้อ่ะพอยอไปแล้ว มันจะเสมอหัวแล้ว
อ่า
แค่ท่วมหัวแล้ว
โอเคเลยเป็นเป็นเป็นผลประกอบการที่นักแก่โอเคเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม ครับผมขอบคุณมากครับ
คือยอดแล้วนี่จะไป สามวันแล้วไม่กระดิกยา ต้องห้าวันถึงเจ็ดวันผ่านถึงจะเห็นผล
ห้าวันถึงเจ็ดวันเห็นผลเลยใช่ไหมครับ
ห้า
อ๋อ ครับผมโอเค
อ่า แล้ว
หยอดไปอย่างอย่างน้อยนะสามถึงเจ็ดวันโอเคครับ
ไปดูโนนปุ๋ยเห็นปุ๋ย ที่ไปดูไปดู ไปดูไปแค่ห้าโหล
ครับผม อ๋ออันนี้ใส่ปุ๋ยอันนี้พวกนี้ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ฉีด
อ่าฮะอย่าง
แต่ว่าไอ้พวกนู้นใส่ปุ๋ยด้วยฉีดด้วยชุดนู้นอ่ะ
อ๋อ อ่าโดยปกติซีกนู้นเนี่ยมันต้นมันเล็กอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ต้นมันเล็ก
ต้นมันเล็ก
แล้วดูต้นเห็นไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยมี
ครับผม
ต้นมันจะเท่านิ้วมือมาแล้ว เขาปลูกกันต้นแค่นี้โตกว่านี้นิดหน่อยหน่อย
อืม ครับผม อันนี้นะอันนี้เนี่ยจะ อ่าเป็นอีกซีกหนึ่งนะที่อ่าเพื่อนๆดูนะครับอีกสิบห้าวันเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าอ่ามันจะเป็นหลังคาให้เราเนี่ยเห็นภาพเอ่อเลยเป็นหลังคาล่มเลยนะครับ
คือจะเป็นหลังคา
อ๋อเป็นหลังคาให้เราเลย
อ่าเป็นหลังคาของเรา
อ๋อ ครับผมอ่าตอนนี้จะฉีดไอ้นี่ซ้ำ นะอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับฉีดเอ็มโป
ใช่ อ่า
อ่าโอเคขอบคุณเลยครับอ่าละ เอ็มโปสิบแปดตัวนี้นะฮะที่นักแก่ถืออยู่เนี่ยอ่ามันเป็นสารอาหารทั้งอ่าสิบเจ็ดชนิดนะฮะสิบหก
อ่า
สิบเจ็ดชนิดที่อ่ามีเลยนักแก่เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลานักแก่ฉีดปั๊บอ่ามันจะอ่าเช่นต้นไม่แข็งแรงมันก็จะดึงในส่วนที่อ่าไปเลี้ยงต้นถูกไหมฮะถ้าอันไหนที่มันจะไปเกี่ยวกับออกดอก
ใช่
มันจะดึงไอ้ส่วนที่เพิ่มดอกเพิ่มประสิทธิภาพในการดอกเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ แล้วมันมีส่วนอยู่นะ
ครับ
พืชต้นไม้นะ
ครับ
เราดึงยอด
ครับ
ดึงดอก
ครับผม
ถ้าขาดอาหารทางราก คือก็ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงอยู่ดีต้องใส่
ไม่แข็งแรงต้องอาหารทั้งราก
ต้องใช้ เอ็น พี เค ผสม
ผสม
โอเคครับ
ผสมกับปุ๋ยธรรมชาติ
ครับผมคิด
คือเช่นปุ๋ยปุ๋ยที่ว่าเขามีสูตรอ่ะมีสิบห้าสามตัวสิบหกสามตัว
อ่าฮะ อ่าฮะอ่า
สิบสามยี่สิบเอ็ด
อ่าฮะ
อ่าต้องมีสูตรนี้มาช่วย
โอเค
ถ้าไม่มีสูตรนี้มาช่วย คือธาตุอาหารในดินมันหนีไม่หนีอะไร
อืม
เพราะว่ามันจะไปย่อยทำให้รากนี่แข็งแรง
ครับ
ไอไอไอ
นะ อ่าเพื่อนๆครับนะจะเห็นนะในการที่อ่าผมเนี่ยมายืนดูนะครับในเรื่องของ
เห็นไหมนี่นี่ไหมนี่มั้ง
อ่านี่เลยในสวนมะระ
มันจะชนหมดแล้วเนี่ยเนี่ยอีก
อ่าเห็นไหมครับ
อีกสิบห้าวันเนี่ยจะ
อ่าที่เราใช้นะอ่าตัวอ่า
จะร่วงหมด
เอ็ม โปร สิบแปดนะเดี๋ยวเราจะอ่าใช้อีกรอบหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราจะใช้อีกรอบหนึ่งอ่าเพื่อนๆมาดูกันครับว่าความแตกต่างจะเกิดขึ้นไหมโอเค
อ่า
อืม
เนี่ยถ้า อีกสองวันฉีดเนี่ยอีกประมาณสิบวันแล้วมาดูได้
อ่าอีกสิบวันมาดูได้ใช่ไหมฮะ
มาดูได้เลย
หนึ่งเนี่ยเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเนี่ยอ่าแถวละประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
อ๋อตั้งแต่ปลูกเลย
ทีแรกใส่ไปเก้ากิโล
อ่าเก้ากิโล
เก้ากิโลอยู่หนึ่งเดือนถึงจะมาใส่อีก ทีนี้มาใส่เป็นสิบกิโล
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ไปแล้วเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่อ่าสิบ
ที่สิบ อายุมะละเนี่ยได้สี่สิบวันวันนี้พอดี
อืม นี่มาละสี่สิบวันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันเลยว่าหลังจากฉีดแอมโปรไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่
อ่าก็จะ
อีกสิบวันแล้วมาดูได้
อ่าอีกสิบวันเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่าอ่าออกดอกมาเป็นอย่างไรนะผลผลิตเป็นอย่างไรเดี๋ยวแบ่งเป็นแยกแยกชัดเจนเลยนะฮะอ่าสามแถวที่เราทดลองกับอ่าซีกนี้เนี่ยความดกเป็นอย่างไรนะฮะ
ทีนี้พอเราฉีดไอ้ตัวนี้ควบคุมทั้งหมด นี่มันจะเสมอภาพกันทั้งหมดเลยจะดูไม่ออกเลยว่าใครฉีดข้างไหนข้างไหน
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
มันมันจะเสมอจะเสมอภาพ
อ๋อเพราะตัวนี้มันจะ
ทีนี้มันจะไม่เสมอก็ช่วงที่ตอนต้นเขายังไม่แข็งแรงพึงจะตามมาเท่านั้นเอง
อ๋อเพราะไอ้สามแถวที่ฉีดทดลองเนี่ยก็คืออ่าเราทดลองว่ามันจะมันจะดีจริงไหม
อ่า ใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ดีจริงไหมครับนะแก
มันก็ดีแล้ว
โอเคครับ
เออ